ร้านขนมหวานชื่อดังนะครับของพัทลุงอีกร้านหนึ่งถ้ามานี่แนะนำให้แวะกัน ขนมหวานป้ากีนะครับขายไม่แพงเลยคนละ10 บาทนี่เดี๋ยวไปดูกัน มีอะไรน่ากินบ้าง บรรยากาศในร้านน่ารักน่ารักนะครับมี3 โต๊ะ แล้วก็โต๊ะตรงหน้า ร้านอีก
นี่ไหมคะ
บวนค่ะซึ่งไอ้บวนก็คุ้มเลย
พวกบวนแต่กา
ไอ้บวนก็ค่ะ
บวนมันว่า
อ๋ออันนี้ที่มัน ไม่กินใช่ไหม
ไปใกล้ด้วยไหม ซึ่งไหนได้อีกคนแต่
ข้างนอกก็น่ากิน
อย่าว่าวางเจ๊อย่าว่าวาง
ต้นมา
เอาสาคูต้นมาเทียบเหรอ พี่ก็อยากกินขนม
อันนี้
กินดิ
นี่สิ
เต้าหู้ส่งเครื่องเหรอครับอันนี้ โอเค เรียบร้อยนี่ครับเต้าหู้
ด้วย
ของหวานด้วยนะครับก็นี่เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
เอาเลยครับ ย้อนแสงไม่เห็นเลย
11 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับทุกวัน
เดี๋ยวแป๊บอันนี้นี่